พระพุทธองค์ประชวรหนัก เกิดทุกขเวทนาแรงกล้า แต่ยังดำรงสติสัมปชัญญะมั่นคง ทรงอดกลั้นทุกขเวทนา ด้วยความอดทนอย่างยิ่ง ระงับขับไล่อาการประชวร ให้สงบลง ด้วยความเพียรในอิทธิบาทภาวนา ทำให้ข้าพระพุทธองค์ยินดีอย่างมาก ที่พระพุทธองค์ จะมีพระชนยืนนาน เป็นที่พึ่งของเหล่าสาวก และพุทธบริษัทตลอดไป
อานนท์ บัดนี้เราชราภาพอายุล่วงเข้าแปดสิบปีแล้ว ร่างกายของเราทรุดโทรมเปรียบเสมือนเกวียนเก่า ชำรุด ที่ซ่อมแซมดามไว้ด้วยไม้ไผ่ พอให้ใช้งานได้ชั่วคราวไม่ยั่งยืน อาศัยแต่สมาธิภาวนา พอพยุงค้ำร่างกายให้ดำเนินไปได้ เธอจงอาศัยตนเองเป็นที่พึ่งเถิด สิ่งอื่นใดที่เป็นที่พึ่งยิ่งกว่าตนเองนั้นไม่มีแล้ว อานนท์ บริเวณปาวารเจดีย์แห่งนี้เป็นสถานที่สงบเงียบ หากบุคคลใดได้เจริญอิทธิบาทสี่ประการ และบุคคลนั้นมีความปรารถนาจะให้อายุยืนได้ถึงหนึ่งกัปหรือมากกว่านั้น ก็จะมีชีวิตยืนยาวได้สมปรารถนา
<laughs> พระพุทธเจ้าแสดงนิมิตโอภาส พูดกับพระอานนท์ หวังจะให้พระอานนท์ทูลขอให้พระองค์มีชีวิตอยู่ต่อไป เพื่อจะได้แสดงธรรมะสั่งสอนมนุษย์ทั้งหลายในอีกช่วงระยะเวลาหนึ่ง อย่าหวังไปเลย เราจะต้องดลใจพระอานนท์ไม่ให้เข้าใจและนิ่งเฉยต่อนิมิตโอภาสนี้ซะแล้ว <laughs> พระพุทธเจ้าพูดถึงสามครั้งแล้ว เราดลใจให้พระอานนท์นิ่งเฉยไว้จนสำเร็จ <laughs>
อานนท์ เธอจงไปหาที่สงบเจริญสมาธิภาวนาเถิด